สวัสดีค่ะเซียนน้อยหลักสิบค่ะอีพ่อกินข้าวง่ายไปละมื้อเนี่ย
แล้วแล้ว
แล้วแล้วเตี้ย
แล้วแล้ว
โหได้จังหวะพอดีเนาะค่ะหัวก็มาแต่ขายของมาสั่นจะกินข้าวง่ายไปสันนี้มันถามกันก็เลยมาถามใส่หน้าพี่น้องซ้ำซะดอกนำมาเอาโค้งแรกโค้งแรกแหกมันเนาะพี่น้องมื้อนี้เนาะค่ะได้เลือกเลยยามแล้วก็มาขอถามเอาตัวเลขแนวทางในโค้งแรกหลังจากแตกบนแตกล่างเนาะพ่อ
อืม
แตกเทิงเก้าหาเนาะแล้วก็เจ็ดเก้าเนาะพ่อเนาะงวดบางหันโอ้คากอีหลีเลขเล่าเออ
ว่าหลายตัวนี่เนาะ
จ้าบ่หลายแล้ว ดี เอ็น เอ อยู่ไสน้อยให้พี่น้องเบิ่งอีกจักบาทดูคือจบแถเลขเล่าอยู่เหลี่ยมใดเนาะอยู่เหลี่ยมนี้คือเหลี่ยมก่อนที่แน่ๆบ่ตัวก็แล้วกันล่ะ <laughs> โอ้สงสัยจะอยู่เหลี่ยมนั่นค่ะบ่เป็นหยังเดี๋ยวเอาขึ้นให้ก่อนอันนี้ก็ได้
นี่มัน
แล้วเจ้า ดี เอ็น เอ เก้าขึ้นให้เบิ่งเปรียบเทียบหลังจากสรุปตัวเลขเนาะพี่น้องเออเดี๋ยวซ้อเขียวจะไปสรุปตัวเลขให้เบิ่งอีกทีหนึ่งเนาะ <laughs> มาติดตามพอเสียนหน่อยก่อนมื้อนี้ไปไสมาไสก่อนมื้อนี้
โอ้ยหาเลาะบ้าน
มาหาสามรอบแล้วก็บ่พอคือยากหลายแท้พอเสียนหน่อยนี่หือ
หาเลาะบ้านบ่มีเราเฮ็ดหมดมีซ่าต้องไปเอา
เป็นได
หาขายสิ่งขายของมาซั่นล่ะ
เออขายกับข้าวกับน้ำเนาะอีพ่อ
เออเออ หาส่ง
เลาะไปทางใดแน่บอกเพิ่นแน่เพิ่นสิได้อุดหนุนแถวไหน
ไปแถว แถวนี้ละแถวห้องใกล้ๆนี่ละมันก็
<laughs> แถวโนนสว่างดงปอโนนน้ำแทงนี่บ่
เออ
หน้าพังไปบ่
บ่ได้ไป
อืมทางอันน้องเพื่อน้อยซุ้มเสาไปบ่
มันไปเขตไผเขตมันนะ
อืม
คันไปบาลามจำจาอะไรมันก็หลายคนเขาก็ฆ่าผู้ลูกค้าไผมันเนาะ
แบบว่ามีเจ้าถิ่น
อืม
อ่าเพิ่นสิอยู่ถิ่นไผถิ่นมันว่าซั่นเถาะ
อืมคันสิคันสิไปรถนั่นสิเขาก็ว่าจังไรล่ะผู้เขามาเขาก็มาแล้วซื้อแล้ว
อืมค่ะ
ซื้อแล้ว
มันมันหลอบไผหลอบมันเนาะพ่อเนาะ
อืมแล้วอืมทาไผทามัน
เออ
ลูกค้าไผ
ค่ะ
ลูกค้ามัน
ค่ะ
คันไปบ่มีจุดมีนั่นแหละก็
ลองลอย
เขาว่า บ่ได้
ซ้ำแก้ของไปตากแดดเล่นเสื้อนบ่
อืมแม่น
อุ้ยเนาะหากินอาชีพค้าขายก็บ่แม่นว่าบ่ลำบากนี่เนาะพ่อเนาะ
หาเงินนำคน
ส่วนสิไปถูกใจคนเนาะ
เออหาเงินนำคน
อืม อันนี้แล่นหาเงินนี่บ่แม่นเงินแล่นหาเนาะพี่น้อง
การหาเงิน
เออ ซื้อเลขก็ถือสูงวัดอยู่ใครเด้เนาะพ่อ
ได้พอได้เติมกัน
เออ
ผู้อยู่บ้านก็ได้ซ้ำหนึ่งผู้ไปพุ่นก็ได้ซ้ำหนึ่งมันเติมกันก็ใครกว่าเฮาบ่หา
อืม เออ ค่ะ อันที่มามือนี่บ่แม่นหยังนี่พ่อเซียนหน่อยเอาโชคมาให้พี่น้อง เอฟ ซี คักคักได้บาทนี่บ่แม่นว่าพ่อใหญ่น้อยแล่นไปเอาเงินนี่บาดนี่แล่นเอาเงินมาให้พี่น้องนี่บาทนี่
เออ
แม่นบ่เอาโชคมาให้พี่น้อง เอฟ ซี เฮาเนาะงวดนี้เนาะ
แม่
เป็น
น
เป็นเลขกำลังวันบ่พอหรือว่าเลขสูตรบัน
เลขสูตรเลขสูตรเบิ่ง
เป็นเลขสูตรคือเก่า
เลขสูตรแล้วเฮาก็เบิ่งกำลังวันประกอบเข้าไป
ค่ะ จับเป็นคู่ออกมา
เอ่อคือ
เอาฝันไป
บ่ทันฝัน
อ๋อติเอาจับจังไดเลขคู่เลขสูตร
คู่นี่มันก็อืมเฮาฝันเออเฮาเก่งออกมาได้ตัวนั้นแม่นบ่
ค่ะ
สมมุติว่าได้จังที่จังซี่เฮาก็เบิ่งกำลังวันประกอบ
อืม อืม ค่ะ
เดี๋ยวนี้
ค่ะ
คันได้รางวัลรางวัลเข้าไปแล้วมัน ใส่ตัว สี่ตรงกันเนาะ
ค่ะ
แล้วเฮาก็หาเบิ่งหาเบิ่งเอาตัวนั้นมาใส่ตัวนั้น
อืม
ตัวใดมันสิ ว่าก็คือว่ามัน มันก็บ่หลายตัวเนาะมันเลขสี่ตัวหนึง
ค่ะ
สมมุติว่าเฮาได้จังชุดที่แล้วมานี่ได้หยังได้ศูนย์เนาะ
ค่ะบ่เห็นให้เพิ่นเบิ่งแหน่บ่
ได้ศูนย์บ่บ่เบิ่งก็ได้
พ่อ ขนาดโอ้มีการห่วงสวนเด้พี่น้องบ่ธรรมดาเด้เซียนน้อย
อืม บ่แม่น บ่คือสมมุติว่าเฮาได้ศูนย์
<laughs> ค่ะ
เก่งได้ศูนย์เฮามาเบิ่งกำลังวันเข้าไปเออศูนย์คือกัน ศูนย์ที่แล้วมันก็มีศูนย์อยู่สามตัว
ค่ะ
ศูนย์สามยังไงมันก็มีอยู่ศูนย์สอง
ค่ะ
ศูนย์สาม ศูนย์แปด ศูนย์เก้า
อืม
ศูนย์เก้ามันออกเขาตัดตัดออกนะ
ค่ะ
มันได้เดียสามสามสามอัน
อ๋อตัวเด่น ตัวเด่น
เออได้
ค่ะ
เดียสองศูนย์
ค่ะ
เออศูนย์สองศูนย์สามศูนย์แปด
ค่ะ
นะครับเห็นไหม
ค่ะ แม่น
อืมมันก็ได้ เขาเป๊ะพอดี
อืมค่ะ
คันมัน งวดนี้เขาอีกก็ คือว่าสิบ่พลาดดอกตามเก่งมามันเข้ากันตลอด
อืมค่ะ
สามสามรอบเลยแมันบ่
ค่ะ
สามรอบแล้วที่ที่จับจับแนวสูตรนี้เออแนวทางอะไร
แนวทางใดนี่เนาะในสูตรนี่ แต่ว่าก็มั่นใจคักอยู่เด้รอบนี้ก็ได้เนาะเพราะว่าใส่สูตรเก่าเนาะพอหน่อยเนาะ
อืมอืม เออสูตรเก้า
อ่าแล้วก็เข้ามาแล้วสามงวดติดแล้วเนาะค่ะ
อืมสามแล้ว
ตั้งแต่พัดรู้จักสูตรนี้มาเนาะ
มันเข้าจะสูตรใดมากนะ เพราะว่ามาเห็นสูตรนี้ปั๊บเฮาก็
อืม
นำเลยนะ
เออ
มันมีศูนย์มันมีสามสี่แม่นบ่งวดนั้นสามสี่ศูนย์เก้า
ค่ะ สาม
ศูนย์เก้าก่อนเนาะมาศูนย์เก้าแล้วก็สามสี่
เอ่อแล้วก็มา สามสี่แล้วก็ศูนย์สาม
แล้วก็ เออก็ศูนย์สาม
ค่ะ
มาเข้าสามรอบนี่แหละ
มาก็ได้ ค่ะ
รอบที่สี่บ่ที่เข้าอีก
เขาอีกแล้วงวดนี่
เอองวดที่สี่ก็คือ
เออ
โอเค
ค่ะ
ว่าว่าเข้าแน่นอน
แสดงว่าเลขนี่คันสูตรนี่คันมันได้เข้าแล้วนี่ทั้งปีเลย
อืมบ่ออกบ่ออก
อืมบ่หนี
อืมนอกจากที่มาเบิ่นเนาะ
ค่ะ ค่ะ
เอาเรียกเบิ่นก็ยังมีอยู่เด้งวดนี้
เอาเบิ้ลก็เอาตัวเด่นเฮาเด้มาเบิ้ล
อืม
แม่นบ่ล่ะค่ะ
อืมอืม
คันว่าเด่นสี่มันก็เอาสี่สี่เด่นแปดก็เอาแปดแปดแม่นบ่ล่ะ
อืม อืม
บ่ได้ยากเด้ล่ะครูเด่นเฮา
อืม
อ่าเลขกำลังวันมันก็มีตามสูตรชุดละสี่ตัวอยู่แล้วเนาะ
เออสี่ตัว
ว่าแล้วก็จับเลขสูตรมาใส่ได้เป็นตัวเด่น อ่า ก็อยากให้พี่น้อง
อืม
เอฟ ซี พิจารณาสำหรับตัวเลขแนวทางของพ่อเซียนน้อยอยู่ดอกฝากเซียนน้อยไว้เป็น ที่ หักที่แพงไว้ในอ้อมอกอ้อมกอดอ้อมใจพี่น้องเด้อค่ะ
เบิ่ง เบิ่งเออเบิ่งของเขาเจ้าอยู่คือกันอยู่เขาเจ้าเฮ็ดมาจังไดไปจังไดมันเฮ็ดคนละอย่าง
ค่ะ ค่ะ
เฮ็ดคนละอย่าง
ค่ะ
ผู้จังนึงว่าบวกนั่นบวกสามเที่ยบวกสี่เที่ยเฮ็ดไม่เป็นเฮ็ดนำบ่ได้
ลบก็มี
อืมลบก็มีจัก
จักสูตรอันพวงมาลัย
เออ
จักผูกสูตรอีหยังตบสูตรหยังห้อยลงต่อลังแต้นอยู่สูตรใดก็ได้
เฮ็ดเฮ็ดไปนำเพิ่นบ่ได้เบิ่งได้แต่ว่าเฮ็ดบ่ได้
ค่ะ เว้าพื้นสูตรมันมีหลายเนาะ
อืม
หลายแนวทางแล้วแต่
แล้วแต่ผู้ที่
ใครสิจับจุดได้
คิดค้นขึ้นมา
ค่ะ
คิดค้นขึ้นมาสูตรนี้มันสุดสูตรง่ายๆพอดีปั๊บเขาก็เลี้ยวเบิ่งเลขกำลังมันเขาใส่รถ
ค่ะ อันนี้คือกัน
คือเออก็คือได้เลย
ซ้อเขียวคือกันจับสูตรให้งวดนี้ซ้อเขียวก็ได้ทั้งบนทั้งล่างให้เลยนะเดี๋ยวจะเน้นโค้งสุดท้ายให้อยู่นะซ้อเขียวนะ
บ่ได้ อืม
จับชุดบนจับชุดล่างให้เลยงวดนี้นะซ้อเขียวก็ได้ เนาะซ้อเขียวก็สิให้พี่น้องคือกันละบ่เป็นว่าแต่เซียนน้อยที่เซียนน้อยก็สิให้แต่ตัวเลขเล่งอยู่นี่ ว่ามันมีตรงกันอยู่เด้
มา
ค่ะขันจำบ่ผิดเด้อเลขซ้อเขียวก็ได้เขียนไว้แล้วเด้ออยู่ในหั่นน่ะพ่อน้อย ของซ้อเขียวก็ได้
ตรงกันอยู่บ่
ค่ะสำหรับเอ่อสำหรับเลขพ่อเซียนน้อยเนาะก็มีอ่าอีกช่องทางหนึ่งที่ เพิ่นได้มาถ่ายทำพ่อเซียนน้อยเนาะได้ส่งตัวเลขไปให้ลงในทางช่องจินตนาเนาะพ่อเนาะ
เออรอบรอบแรกบ่
ค่ะ รอบแรกก็แม่น
รอบมันถึงบ่
ค่ะ รอบมันถือ
อืม
อยู่ในช่องจินตนาที่ว่าแตก แตกอ่าบนล่างบางหันเด้มาถ่ายรอบแรกก็แตกเลยไหมค่ะพ่อ
อืม อืมอืม
อืมแตกบนล่างเลยนะคะ แต่ว่างวดนี้ พี่จินตนาก็บ่ได้มาถ่ายทำเพียงแต่ว่าส่งตัวเลขไปให้เว้าเนาะ
อืม
อืมก็ฝากพี่จินตนาไว้นำค่ะ พี่น้องค่อยติดตามเบิ่งแย่งกันไป ให้กำลังใจกันบ่ว่าช่องใดก็ ต้องการกำลังใจทุกคนเนาะสอแก้วบริยานไผได้ดีบริยานไผได้เลือนพี่น้อง เอ่อให้เกียรติทุกคนเปิดช่องทางให้กับทุกคนค่ะ ห้ามปิดกั้นบุญนี่ยิ่งยาวยิ่งไก่ยิ่งบุญบารมีหลายเนาะพอหน่อย ให้ไปผ่านไปทางช่องค่ะเดี๋ยวเราไปเบิ่งตัวเลขแนวทางกันดูงวดนี้เดี๋ยวซอเขียวจะขึ้น ดี เอ็น เอ ด้านข้างทางนี้ให้นะคะ พี่น้องเอ่ออันนี้ก็คือเป็นงวดใหม่เนาะ
งวดวันที่สิบหก
เอ่องวดวันที่สิบหกนะคะ ส่วน ดี เอ็น เอ อยู่ด้านซ้ายมือของซอเขียวเด้อแต่วันสิอยู่ด้านขวาของพี่น้องบ่เท่านั้นละวะอืมเบิ่งวันเดียวเด้อ ดี เอ็น เอ อยู่ข้างนี้ค่ะ พี่น้อง ค่ะเดี๋ยว รัฐบาลไทยนะคะ ของเซียนน้อยหลักสิบนะคะ สรุปตัวเลขงวดวันที่ สิบหก มีนาคม หกเจ็ด นะคะ วิ่ง สี่ วิ่ง แปด บนล่างนะคะ มีจับคู่เด่นไหม มีเด่นไหมพ่อวิ่งเด่นตัวใดจ้า จะเน้นให้พี่น้อง เอฟ ซี ค่ะ คิดหนักริบบาทนี่พอเซียนหน่อยคอยเอาเอาปากกาแดงค่ะ
เนาะ
ค่ะปากกาแดง
เอาเอาเอาสองตัวนี่ไปเอาสองตัว
เอาอันเด่นวิ่งไหมพ่อ
โอ้วิ่งบ่เอาซี่เอาซี่
เออ โอ้
ว่ามันตัวนั้น
เด่นสี่ค่ะ
อืมอืม
วงให้เห็นเห็นเลย
อืมอืม
เอาบางหันผู้ใดเห็นอยู่บอกว่าพ่อน้อยวงคูดตัวไหน <laughs> เบิ่งท่านบ่พี่น้องเออเอาจับคู่เด่นบัดนี้ได้เด่นสี่แล้ว ได้วิ่งเด่นสี่แล้วจับคู่เด่นนะคะแปดสองแปดสามแปดแปดแปดเก้าสี่สองสี่สามสี่แปดสี่เก้านะคะ สำหรับตัวกันนะคะห้าเจ็ดห้าเก้าเจ็ดห้าเก้าห้าค่ะพี่น้อง ห่วยเรียกเล่าออกมือขึ้นอย่างนี้ยังค่อยโผล่หมอกกอกไม่อยู่ไทยละบาทนี้มื้อนี้
ออกตัวไหนหรือว่า
ว่าออกหาเก่าคักแล้วพอ
โอ้
เออ แต่
ฉันออกจากเมื่อไทยเซียนจักจะไรเลย
จันทร์พุธศุกร์ค่ะ
จันทร์พุธศุกร์
ค่ะพี่น้องก็อย่าลืมไปติดตามเด้อค่ะ
ออกสองหมื่นบ่ ออกจากโมงจากงาม
ออกสองทุ่มครึ่งค่ะ
อืมจันทร์พุธศุกร์
ค่ะ
เลขพ่อใหญ่น้อย
แคปหน้าจอค่ะพี่น้องคะ
จันทร์
ยังก็แม่
เลขพ่อใหญ่น้อยนี่ถ้ามันบ่ออกรัฐบาลเฮามันไปออกลาว
บอก
ไกลๆมือ
ห่วย
ออกไรกันนะบ่ท่านเออ
ออกเล่านี่ไกลๆมือมาสั่นกับมืออื่นนี่แล้วนอเล่าแม่พี่น้อง
หมออัน
อันไหน
วันที่สิบหกอะไก่วันที่
เมื่อหันแล้วสองเจ็ดเนาะไปเข้าตัวนั้นเนาะ
อ๋อ โอ้ว่างานเน้นตัวนี้เนาะเอาเน้นให้พี่น้องเบิ่ง
อืม เอานี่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 สี่เก้าสองอันเออเออ
นี่เอ อ เนี่ย
สี่แปดสี่เก้า
เน้นให้พร้อมเลยเลขสูตรพอเซียนหน่อยหลักสิบเนาะแต่ถ้าใครชอบตัวอื่นก็จัดได้นะคะเน้นได้ค่ะพอเซียนหน่อยชอบเป็นการส่วนตัวนะคะใส่ดุลพินิจพิจารณาค่ะสำหรับตัวเลขแนวทางเนาะของเซียนน้อยหลักสิบนะคะงวดวันที่สิบหกมีนาคมหกเจ็ดรัฐบาลไทยนะคะวิ่งสี่และแปดบนล่างเน้นสี่นะคะจับคู่แปดสอง แปดสาม แปดแปด แปดเก้า สี่สอง สี่สาม สี่แปด สี่เก้าเน้นไปที่สี่แปดและสี่เก้านะคะ ตัวกันห้าเจ็ด ห้าเก้า เจ็ดห้า เก้าห้าค่ะแคปหน้าจอค่ะใส่ดุลพินิจพิจารณาค่ะสอดแขวกะแนะนำเพื่อเป็นแนวทางเนาะค่ะจึงได้กะ ไป ขอบบุญขอบคุณพ่อเซียนน้อยหลักสิบมียังจะบอกน้ำพี่น้อง เอฟ ซี อีกบ่ค่ะคุณพ่อคะ
อ่าไอ้พี่น้องโชคโชคมันมาอีกแล้วงวดนี้มาเด้อเรียกก็คือว่าสิเข้าอยู่ดอก
ค่ะ
เข้าคือวางหันเพราะว่ามันจับแนวได้จับทางได้แล้ว
ค่ะ
จับได้แล้วนี่งวดที่สี่บ่
ค่ะงวดที่สี่นะคะ
เอองวดที่สี่บ่
ค่ะงวดสี่ค่ะ
งวดแรกงวดแรกมันอย่างศูนย์เก้า งวดสองมาศูนย์เอ่อ สี่สาม เนาะ
สี่สามแล้วก็มาศูนย์สามเดี๋ยวพ่อ
เออศูนย์สาม
ศูนย์สามแล้วอัน
นี่งวดงวด งวดที่ที่เขาเนี่ย
งวดว่างหันกับเจ็ดเก้าเนาะ
เออเจ็ดเก้าครับ
เจ็ดเก้ากับศูนย์สามอืมบนล่างเดียว
เออเจ็ดเก้ากับศูนย์สามเออ
ค่ะ ค่ะงวดต่อไปก็ยังรอความหวังกับพ่อเซียนน้อยหลักสิบอยู่นะคะพี่น้องสำหรับผู้ใดติดตามพ่อเซียนน้อยกะติดตามต่อไปค่ะพี่น้องคะจึงใดก็อย่าลืมบุญลืมคุณคุณครูบาอาจารย์พี่น้องสำหรับผู้ใดโชคแรกแหกหมันนำกะ ขอให้โชคดีตลอดไปค่ะกับพ่อเซียนน้อยหลักสิบเนาะสำหรับคลิปนี้ อำลาไปจากพ่อเซียนน้อยเพียงแค่นี้ค่ะสวัสดีค่ะ